ดีเดือนมิถุนายนนะคะ รอบนี้จะมีโปรพิเศษ Eucerin นะคะ ลด 25% เซ็ตคู่นะคะ แล้วก็ Dr.JiLL ลด 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นโปรพิเศษลูกค้าก็มองหาสินค้าดีๆนะคะ ได้ใช้ของแท้แล้วก็ตอบโจทย์กับปัญหาที่เราเป็นนะคะ ไม่ว่าปัญหาผมร่วง หรือว่าเซรั่มริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ลูกค้าดูข้อมูลให้จบคลิปแล้วก็ add ใน LINE BENZZEY23 สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษ ปกติแล้วปัญหาผมร่วงนะคะ เวลาเราไปโรงพยาบาลเงี้ยหมอก็จะแนะนำว่าใช้ Eucerin จะดีที่สุด แชมพูตัวนี้นะคะก็คือเป็นการวิจัยของทางการแพทย์ด้วยนะคะ ลดปัญหาที่ต้นเหตุเลยนะคะ ลดปัญหาผมร่วง ผมขาดร่วง ฟื้นฟูหนังศีรษะ แล้วพอใช้ไปนะคะ รู้สึกว่าผมหนาขึ้น ลูกผมจะขึ้นด้วยนะคะ สิ่งสำคัญใช้แชมพูขวดเดียวจบเลย เหมือนเขาจะมี conditioner ครีมนวดในตัวนะคะ ใช้ขวดเดียวจบ 1 ขวด 250 ml นะคะ เวลาใช้ลูกค้าไม่ต้องใช้เยอะนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ก็เทลงฝ่ามือเล็กน้อยแล้วก็ผสมน้ำแล้วก็ค่อยลูบหนังศีรษะนะคะ ปกติราคาเต็มอ่ะ1ขวด550 โปรโมชั่นลด 10% อยู่ที่ 495 บาทจะส่งฟรีใช่ไหมคะ เดี๋ยวเบนจะมีโปรเซ็ตคู่คู่กับตัวทรีทเมนต์ให้กับคุณลูกค้า อ่อนโยนต่อหนังศีรษะแล้วก็ทำให้รากผมแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขนาด 250 ml ใช้ได้ยาวนานด้วย ตอนนี้ก็คือผู้ชายผู้หญิงพอมีอายุบางคนนะคะในไม่ว่าจะเป็นทุกช่วงวัยไหนอะ ปัญหาที่เครียดที่สุดคือ ผมร่วงผมบางรากผมอ่อนแอนะคะ แก้ไขให้ถูกจุดแล้วก็ใช้ทรีทเมนต์ร่วมด้วยจะส่งผลได้ดีนะคะ ปกติแล้วก็คือใช้แชมพูดีอยู่แล้ว แต่ถ้าใช้เป็นทรีทเมนต์ที่ใช้เหยาะหนังศีรษะด้วยก็จะยิ่งส่งผลได้ดีนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็ใช้แล้วก็สบายหนังศีรษะนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาถึงโปรโมชั่นอื่นๆนะคะ แล้วก็อันนี้คือตัวทรีทเมนต์ปกติที่เขาให้ใช้ร่วมกันก็คือเวลาที่ลูกค้าสระผมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผมหมาดๆหรือผมแห้งแล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นเหมือนโทนิกเหยาะศีรษะนะคะเพื่อให้รากผมแข็งแรง ลดการขาดหลุดร่วงนะคะ ผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังนะคะ ก็คือปกติเนี่ยไซส์นี้ก็คือ 100 ml คือไซส์ใหญ่นะคะ ปกติราคาเต็มนะ620 บาท ลด 10% อยู่ที่ 558 บาทนะคะ เดือนมิถุนายนนี้นะคะเราก็จะมีตัวเซตคู่เนี่ยสินค้าจะมีจำนวนจำกัดนะคะ จะมีอยู่ 10 เซต เดี๋ยวเบนจะจัดเซตคู่ก็คือแชมพู1นะคะ แล้วก็บวกตัวทรีทเมนต์1นะคะ ปกติเนี่ยราคาเต็มก็คือ 1,100 กว่าบาท ปกติลดก็คือ 1,053 บาทนะคะ เซตคู่ รอบนี้จัดโปรอยู่ที่ 878 บาท บวกค่าจัดส่ง 40 บาทนะคะ เพราะว่าสินค้ามีน้ำหนักเนอะคุ้มมากเท่ากับ 918 บาทเองอะลดเยอะนะคะ เท่ากับเซตเนี้ย 878 บวกค่าจัดส่ง 40 บาท เท่ากับ 918 บาท แต่มีสินค้าจำนวนจำกัดนะคะ แล้วก็มาถึงตัว Dr.JiLL Dr.JiLL Advanced Serum นะคะ ก็เป็นเซรั่มคุณหมอเหมือนกัน ใช้ได้ทั้งผิวแห้ง ผิวมัน ผิวผสม ผิวแพ้ง่าย ผิวติดสารเซลลูลอยด์แล้วก็บางคนที่มีปัญหาช่วงวัยนะคะ ต้องการลดริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำผิวกระจ่างใส ผิวอิ่มฟูนะคะ แล้วก็ไม่ระคายเคืองผิวด้วย และเป็นสูตรใหม่ เดือนนี้ก็ยังลดพิเศษนะคะ ปกติราคาเต็ม 1 ขวด 590 ลด 50% 1,290 รอบนี้ลด 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย เพียง 1 ขวด 990 บาท จะส่งฟรีด้วยขนาด 30 ml ใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอน มี growth factor stem cell นะคะ ไม่ระคายเคืองผิวได้ใช้ของแท้นะคะ เพราะว่าให้ดูสินค้าจริงเลย โปร 2 ขวดอยู่ที่ 1,980 บาทจะส่งฟรีสำหรับลูกค้าที่ต้องการตัว Dr.JiLL Advanced คู่กับตัว Anti Melasma นะคะ ปกติลูกค้าที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำเจาะลึกโดยเฉพาะก็ใช้ Dr.JiLL Advanced ก่อนแล้วก็ใช้ตัว Anti Melasma ตัวนี้เข้าไปเสริมเฉพาะจุดได้จัดโปรอยู่ที่ 1,390 บาทนะคะ แล้วก็ Dr.JiLL คู่กันแดดนะคะ จัดโปรอยู่ที่ 1,190 บาทนะคะ ลดเยอะนะ เท่ากับ Dr.JiLL 1 กันแดด 1 ถ้าลูกค้ามีปัญหาผิวแห้ง แนะนำให้ใช้กล่องสีส้ม ถ้าเป็นคนผิวมันใช้กล่องสีฟ้าสำหรับตัว Anti Melasma นะคะ จะเป็นโปรโมชั่นช่วงแนะนำนะคะ ขนาด 15 ml นะคะ ตัวนี้ลูกค้าใช้ครีมบำรุงอื่นก็ตัวใช้เข้าไปเสริมได้ จัดโปร 3 กล่อง 990 บาทจะส่งฟรี แล้วก็ตัว Hyalu Dark Spot นะคะ คนที่มีปัญหาริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำก็ใช้ได้นะคะ อ่อนโยนต่อผิวขนาด 30 ml ก็เป็นโปร Hyalu Dark Spot 1 แถมกันแดด 1 650 บาท แล้วก็ Hyalu 2 กันแดด 2 นะคะ อยู่ที่ 1,280 บาทจะส่งฟรี แล้วก็โปร วีลูโคได้ผิวผมเล็บได้คลุมเลยค่ะ ก็คือ 3 แถม 3 อยู่ที่ 980 บาทจะส่งฟรีคุ้มมากนะคะ ลูกค้าสนใจโปรไหนก็ทักมาเป็นแนะนำว่าโปร Eucerin รอบเนี้ยนะคะ ตัวแชมพูคู่กับตัวทรีทเมนต์เนี่ยลดเยอะนะคะ ลด 25% อยู่ที่ 887 บาท แล้วก็บวกค่าส่ง 40 เท่ากับ 918 บาทนะคะกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ